ธรรมะข้อคิดเตือนสติ เตือนใจ อกตัง ทุกกตัง เสยโย การไม่ทำชั่วนำสุขมาให้ เพราะความสุขของคนเราไม่เท่ากัน เลือกทำแต่สิ่งดีๆ การทุจริตก่อนที่จะหลอกลวงผู้อื่นได้นั้น จะต้องโกหกตัวเองอย่างน้อยที่สุด3 ครั้ง คือครั้งที่1สร้างเรื่องโกหก 2 โกหกสมความตั้งใจ 3 ตามจำเรื่องที่เคยโกหกไว้ให้ขึ้นใจ หลังจากนั้นเป็นต้นไป สิ่งที่เขาหวาดระแวงที่สุดก็คือ การถูกจับโกหกได้ ดังนั้น เพื่อปกปิดไม่ให้เปิดเผยออกมา เขาก็ต้องทำชั่วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาต้องตามโกหกเรื่องนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก สิ่งที่น่าคิดก็คือ คนที่วันวันหนึ่ง ต้องตามจำเรื่องโกหกหลายๆเรื่องไปจนตลอดชีวิต